สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันจ้า ขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่ามาแล้ว FC พอต่อ ช่องหนึ่งและช่องสองนะคะ
หมายเนื้อความมันหมายถึงหัวข้อที่ป้าตั้งวันนี้นะคะ
แล้วเรามาฟังนิทานจากป้าแต๋นนะคะ
น้ำตาลเปรี้ยวบอกมีคนกำลังแถนะคะ มีคนกำลังแถจริงๆอ่ะป้าก็ขำเหมือนกันนะ ก็ขำบอกสงสัยพอลลี่จะอดไม่ได้ ออกมาทุกวันทุกวัน <laughs> บอกว่าอดใจไว้ก่อนอดใจไว้ก่อนนะออกมาทยอยออกมาทยอยออกมานะ
ทำได้แล้วเนี่ยเพลงนี้ทำได้
ป้าก็ว่าป้าจะลงคลิปซะพ่อ <laughs> ถ่ายไว้กับเมเดย์อยู่นะแต่เราก็ไม่ได้ลงอะไรก็บอกคนอื่นจะพูดก็ให้พูดแต่ไม่ให้ป้าพูดก็เลย
เราไม่ได้เอาที่หน้าจอ
ฟังแต่พอลลี่ ค่อยๆพูดค่อยๆพูดนะ ก็ เข้าเรื่องเลยแล้วกันเข้าเรื่องเลยแล้วกันก็เป็นนิทานนะ
กินข้าวจ้า ฟังนิทานนะคะ
จากจินตนาการของคน คิดอะไรที่มันเหมาะมันควรนะ นิทานเรื่องนี้ ป้าคิดขึ้นเอง จากจินตนาการเพราะว่าบางทีเวลาเราเขียนนิทานคนเขียนนิทานเนี่ยส่วนมากก็จะเขียนจากจินตนาการเขียนจาก คนที่พบประสบพบเจอเรื่อง จริงๆบ้างอะไรบ้างก็เอามาประกอบกันแล้วก็เป็นนิทานเรื่องเล่านะมันก็ ลุงสะแทรก ป้าแตนฟังป้าซอสิอยู่สัตว์มาป้าซอเป็นไรอ่ะ มาดามบอกพอลลี่สุดยอด คงมีเยอะมีเยอะ อ๋อที่ว่าไปถ่ายสาวเห็ดอะเหรอสาวอะไรนะ จริงๆก็ถ่ายหมดนั่นแหละจริงมัน จริงก็ถ่ายหมดนั่นแหละแต่ว่าเราอยากอยู่แบบสงบสงบไง <laughs> แต่พอลลี่คงอดไม่ได้นะคงออกมาทีละหน่อยมาทีละหน่อย <laughs> สาวเห็ดประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวทำลงกองแล้วสงสัยส้มตำทำพิษแล้วมั้งเนี่ย เห็ดบ้านกอกออก3 ดอกไม่ใช่ออก9 ดอกเหรอ อะ วันนั้นป้าก็ไปเจอเห็ดอยู่นะ9 ดอกนะไม่ใช่3
ถ้า
ดอกนะ
ช่วง กลางปีนี้เลยถ้า
ประมาณนั่นแหละ เห็ด9 ดอกทั้งหมดนะเห็ด 9 ดอก
ลุงเขามีงานอะไร ถ้า FC จะไปถ่ายได้เลยนะ
แต่ ว่าคลิปเดี๋ยวค่อยออกทีหลังแล้วกัน
รถตู้คันสองคัน ลองถ่ายดูว่า
นะออกอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วค่อยออกให้
ถ้ามันถ่ายได้
ทีเดียวเลย
แล้ว
แล้วก็
เราเปิดตลาดได้ก็โอเคเดี๋ยวงานใหญ่ก็ทีนี้ก็ไหลไป
เห็นพอลลี่ไปเก็บเห็ดก็บอกเห็ดอะไรเห็ดดอก9 ดอกอะไรอย่างงี้นะ
ช่วงนี้คันสองคันถ่ายมาเลย
สาวใต้ว่าสอดแจ้งอย่างนี้แล้วลุงข่อย
ติดต่อครับ
รีบปูกระเบื้องรีบปูกระเบื้อง ก็อ้อย FC ก็สอนน้องนิทานไปเลยลืมนิทานไปแล้วเนี่ย
แต่ต้องเน้นว่าไม่ได้ว่าเที่ยวไหนนะไปงานอย่างเดียวนะ
นิทานของเราก็มีอยู่ว่านะคะก็มีอยู่ว่านะ วันหนึ่ นะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะเป็นจินตนาการนะคะทุกคน การเล่านิทานนี่เป็น ความเขาเรียกว่า ความ
เมื่อวานเนี่ยนะว่าน้ำตาลเค็ม
ถนัด ส่วนตัวนะ เล่านิทานนะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะยังมีนะคะยังมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งนึกอยากทำความดีนะนึกอยากทำความดีแต่ก็ เขาเรียกว่าในช่วงชีวิตเขาเนี่ย มีแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาเรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะ ไม่ดีเข้ามา จนวันหนึ่งเขาเรียกว่าประสบ ความโชคดีหลายๆอย่าง เขาก็เลยอยากทำความดีอยากทำสิ่งที่ดีๆที่ตั้งใจไว้อะไรไว้ก็ ตั้งใจที่จะเดินเดินเพื่อ จะเดิน เดินเพื่อหากุศลผลบุญให้กับตัวเองนี่แหละ กับกลุ่มคนอีกกลุ่มคนหนึ่งกลุ่มคนตามๆกันไปคนนี้ก็อยากเดินด้วยมีจิตศรัทธาด้วยก็อยากเดินร่วมด้วยนะก็จะมีหลายคน
มันอยู่ตรงไหน
2-3 คนขึ้นไปนะก็จะเดินด้วย
ไม่ค่อยมีคนซื้อไม่อยากซื้อมา
เดินแสวงบุญเดินหาทำบุญ
ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยกิน
นะ อาจจะลำบากแต่อยากทำบุญ แต่ก็มีอยู่นะคะด้วยเหตุไม่คาดฝัน เหตุไม่คาดฝันจริงๆผู้ชายคนนี้เนี่ยอยากจะเดินแบบธรรมดาธรรมดาน้ำตาลเปรี้ยวนะ
ไม่ให้ครัวเนี่ย
ขอบคุณมากจ้านะอยากเดินแบบธรรมดาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเหมือนกับว่า ตั้งจิตไว้ว่าจะเดินไปเรื่อยๆแบบไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรนะ แต่ว่า ด้วยกุศลผลบุญที่ทำ ก็มักจะแบบว่า เขาเรียกว่ามีมารผจญมารผจญนะเหมือนกับ น่าจะ พระเทวทัตที่ว่าเวลาพระพุทธเจ้าเพิ่นอยากจะทำบุญทำอะไรเนี่ยทำอะไรสักอย่างเนี่ยจะมีมารมาขัดขวางนะเขาเรียกว่าพระเทวทัตหรือเปล่า ก็ เป็นเหตุฉุกเฉินหลายๆจุดนะหลายๆจุดที่เขาเดินที่ผู้ชายคนนี้เขาเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่มันเหนือความคาดหมายอยู่หลายจุดมากซึ่งมันทำให้ ผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะนะเวลาเราอยากจะเดินทำอะไรเดินทำสิ่งดีๆไม่ได้ผิด ไม่ได้ผิดไม่ได้ผ่านใครทำไมถึง เขาเรียกว่ามีคนมาคอยขัดขวางมีคนมาคอยวุ่นวาย
แล้วทำไมไม่บอกว่าหวยตื่นแล้วร่อนใจ
โอ้ยเสียงดังเลยนะ เสียงบอกนิทานนี่คุณนี่เป้านะ
ขาดไปตัวนี้ไง
ปวดโป้แล้ว
ตัวนี้เรานี่
เออไอ้นึกว่าแต่เจ้าคุยกับเขามาดามแบบผู้ชายนี่สุดยอดมากนะ
โอ้เธอเล่านิทานไม่ได้เล่าแล้วเนาะ ไอ้มาเล่านิทานขอโทษ
เอาแล้วล่ะอีก
เรื่องมาเลยท่ากันแล้วตอนนี้ก็เรื่องมาแล้วบาน
ขอโทษครับ
ถึงเดินค่ะถึงเดินถึงเดินถึงเดินบ่
ถังแล้ว
นะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
ถังแล้ว
ก็มียักษ์ตนหนึ่งนะมียักษ์ตนหนึ่ง
อันนี้แค่ละ
โผล่ขึ้นมาเหนื
นี่แหละ นี่
อกฎหมาย <laughs> มียักษ์ตนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือภูเขาที่สูงมาก
เอาไว้แกงก่อนนะ
นะยักษ์คนนี้มันก็ไม่ได้กินอาหารมานาน ไม่ได้กินอาหารมานานนะกินแต่หญ้าแห้ง กินแต่หญ้าแห้งบนภูเขามันจะแบบ มันแห้งมันแล้งนะ มียักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา แบบหิวโซหิวโซเพราะ วันๆไม่มีอะไรกินแต่หญ้าแห้ง ก็บังเอิญเกิดสายตาเนี่ยนะมองเห็นชายคนหนึ่งเนี่ยเดินอยู่น้ำลายก็เลยไหลย้อยออกมานะ โอ้ยเสือแล้วก็มาที่ท่านโย
ก็บอกเห็นชายเนาะ
นะกันนะ
ชายเป็นใครอ้าว
นะ
ใครเปิด
คือกันนี่ล่ะกินเลย ยักษ์ตัวนี้ก็ สายตาเขายาวมากสายตาเขายาวมากเขามองลงมาจากภูเขามองลงมาปั๊บนะเขาก็เห็นชายคนหนึ่งนะเดินเดินดุ่มดุ่มดุ่มไปนะเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปนะแล้วก็มีเพื่อนเดินด้วยสักไม่กี่คนนะก็ความรู้สึกของยักษ์ตัวนี้ก็รู้สึกหิว รู้สึกว่าน้ำลายมันไหลแล้วมันไหลเหมือนเห็นอาหารอันโอชะ เห็นอาหารอันโอชะนะก็เลย เกิดความคิดนะเกิดความคิดว่าจะทำยังไงนะจะทำยังไงจะหาวิธีที่จะกินเนื้อผู้ชายคนนี้ให้ได้
พอดี
เขาบอก จะทำยังไงถึงจะหาวิธีที่จะกินเนื้อผู้ชายคนนี้ให้ได้
อันนี้ใค
เขาจะอิ่มท้อง
รแก่
ไอ้นุมันแก่แล้วมันก็ไปฝุ่นปูนแล้วลูกกินเลยอย่ากิน ฝุ่นปูนโดนแล้ว
นี่ไงเหลือครึ่งโอ้ ตอนเที่ยงกันโอ้โหรอบนี้เลย เครื่องปรุงไม่ต้อง
ฮะ ฝุ่นติดก็ยังมากินอยู่เนาะมาสร้างวาเนี่ย ในหัวเขาก็เลยคิด ด้วยความหิวด้วยความหิวก็เลย จริงๆจริงๆยักษ์ตัวนี้เนี่ยนะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่ทานเนื้อสัตว์มันอย่างป้าว่าแหละเขาก็เลยหิวไงเขากินแต่หญ้าแห้ง เขาก็ไม่ทานเนื้อสัตว์แต่ด้วยความที่หิวมากกินแต่หญ้าแห้งทุกวันทุกวัน เมื่อเห็น มนุษย์เดินมาคนเดินมานะทุกคนก็เกิดอาการหิว ขันติแตกนะขันติแตกจากเคยถือศีล กินเจอะไรนะทุกคน ยักษ์ตัวนี้สติแตกเลยแบบว่าคือหลุดเลยด้วยความหิว ด้วยความหิวว่าเฮ้ยเนื้อกำลังเดินมาหาตัวเองแล้ว ตาลายแล้ว ขาดสติสัมปชัญญะ คิดวิธีอันชั่วร้าย คิดออกมาทำยังไงจะให้ผู้ชายคนนี้หยุด หยุดเดิน ตัวเองจะได้จับง่ายๆ
ว่าแล้ว
จับง่ายๆแล้วก็เอามาเข้าปากตัวเองง่ายๆ เขาก็เลยคิดทุกวิธีทาง
ว่าแล้วไง
เพื่อจะให้ ผู้ชายคนที่กำลังเดินอยู่เนี่ยนะใส่ชุดขาวเดินอยู่เนี่ยหยุด
เอาแบบนี้เนาะอันนี้เนาะ
เพราะถ้าเขาไม่หยุดแล้วจับไม่ได้ไงมันจับยากไงมือไปอย่างเงี้ยเพราะเขาเดินไปเรื่อยๆเขาไม่หยุดไงยักษ์ก็จับไม่ได้
อีกนิดนึงเนาะ
ก็เลยว่าหาทุกวิธีทางเพื่อจะให้ผู้ชายคนนี้หยุดจะได้จับมากินอิ่มท้อง ความคิดอันชั่วร้ายก็ออกมาค่ะทุกคน ความคิดอันชั่วร้ายก็ออกมา แล้วก็บอก ไปบอกชาวบ้านเขาก็แปลงร่างเป็นหมาป่านะ
หมาป่า
ยายักษ์ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่านะทุกคนเป็นหมาป่านะแล้วก็ไปกระซิบบอกชาวบ้าน ไปกระซิบบอกชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เป็นโจรผู้ร้ายนะเป็นโจรผู้ร้าย ถ้าเดินผ่านบ้านใครนี่ชิบหายไปวอดหมด ถ้าผู้ชายคนนี้เดินผ่านบ้านใครชิบหายไปวอดหมดเพราะว่าอะไรเพราะเขาจะขอไปสุดทาง จะขอข้าวขอเงินขออะไรไปเรื่อยๆ หมาป่าตอนนี้เนี่ย เขาก็จะไปรอดักข้างหน้าไปรอบอกชาวบ้านข้างหน้าว่าเฮ้ยถ้ามีคนเดินมาตรงนี้นะพวกเจ้านะ จะทำอะไรก็ได้นะให้เขาหยุดเดินให้เขาไม่ต้องไปไหนเลยจับไว้เลย จับไว้เลย อย่าให้ไปไหนเดี๋ยวจะมีคนมาจัดการเขาเอง
คิดจะมา
ชาวบ้านก็ตกใจเหมือนกันเฮ้ยมันมีจริงๆเหรอ
เขาไม่เคยทำ
มันมีจริงเหรอหมาตัวนี้เชื่อได้จริงๆเหรอ หมาตัวนี้ก็เลยแบบ
ไอ้เชฟ
เขาก็สองจิตสองใจ
ผสมน่ะ
นะ ผ่านไป หลายชั่วโมงนะผู้ชายคนหนึ่งก็ชาวบ้านก็มองเห็นแล้วผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเดินมามาแล้วเขาก็เดินผ่านไป เดินมาเดินมาแล้วก็เดินผ่านไป ชาวบ้านก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ ทำไมไอ้หมาป่าตัวเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเนี่ยถ้าเดินผ่านบ้านใครบ้านคนนั้นจะชิบหายไววอดหมด แต่ทำไมพอเดินมาปั๊บแล้ว มันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเดินแล้วเขาก็เดินไปแล้วก็เดินไป ชาวบ้านที่เอะใจอยู่ก็คอยสังเกตการณ์นะคะเนี่ยคอยสังเกตการณ์ มองไปที่ไหนแต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ผู้ชายคนนั้นก็เดินไปโดยที่ ไม่ได้คิดอะไร ตั้งหน้าตั้งตาเดินอย่างเดียวไม่ได้คิดว่ายักษ์จะคอยอยากกินตัวเอง ไม่ได้คิดว่าจะมีใครคอยจ้องกินเนื้อตัวเองอยู่ ก็เดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไอ้หมาป่าตัวนี้ก็ไม่ยอมลดละนะมันก็ไปดักข้างหน้าพูดต่อดักข้างหน้าแล้วพูดต่อ ว่า คนที่เดินมาผู้ชายคนนั้นเป็นอย่างนี้นะเราต้องหยุดเขาให้ได้นะอย่างเงี้ย จนอยู่ไปอยู่มา ชาวบ้านเขาก็เลยเหมือนเริ่มรู้ว่าเฮ้ยหมาป่าตัวนี้เนี่ย จ้องที่จะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ยผู้ชายที่เดินไปเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเลยเขาก็เดินไปเรื่อยๆของเขาแต่ไอ้หมาตัวนี้เนี่ย เข้าบ้านใครอะไรก็หายหมด แอบไปขโมยไข่เขาบ้างแอบไปขโมย ข้าวเขาบ้างอะไรเขาบ้าง หลอกล่อให้ชาวบ้านไปสนใจผู้ชายคนหนึ่งอยู่ตัวเองเข้าหลังครัวเขา เข้าหลังครัวเขาแล้วเอาอะไรไปเยอะแยะมากมายเลย ชาวบ้านก็เลยรู้แล้วอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง หมาตัวเนี้ยหมาป่าตัวนี้เชื่อใจไม่ได้แล้ว สงสัยมาคราวหน้าน้ำร้อนต้องลวกแน่ๆเลย ไม่เอาไว้แล้วนะไม่เชื่อหมาแล้วเชื่อคนดีกว่า คนก็บอกแบบนี้ อยู่ไปอยู่มาผู้ชายคนนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปจนถึง พระธาตุที่เขาเคารพนับถือศรัทธา เดินไปจนถึงเลย พอนะถึงวันที่ผู้ชายคนนี้เดินไปผ่านอุปสรรคมากมายโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย ว่ามีคนคอยจะ จ้องจับกินเขาอยู่ เขาไม่รู้ตัว พอเข้าไปถึงพระธาตุที่เขาเคารพนับถือเขาก็กราบนมัสการแล้วก็ขอพร ขอพรอะไรคะขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอพรให้ คนที่คิดร้ายกับเขา หรือมารผจญทุกอย่างที่คิดร้ายกับเขาเนี่ย ขอให้มันพินาศ ไปทุกอย่าง ขอให้บุญกุศลที่เขาทำเนี่ย ปกป้องคุ้มครองเขา จากคนที่คิดร้ายกับเขา
ผสมเหรอ
พอขอพรเสร็จแล้วก็
ผสมอย่างหวาน
ออกไป
ผมต้องช้อนเลย
พักผ่อน
ถ้าไม่ผสมไม่หวาน
พอถึงจุดหมายปลายทางก็พักผ่อน
จะหวานนิดเพราะมันเป็นน้ำตาลเกลือ
อยู่มาไม่นาน ประมาณ2 ถึง 3 วัน คำขอพรนี่เหมือนจะเห็นผล
ไปดูมันกันไหนรู้มันกันไหน
คำขอพรนี่เหมือนจะเห็นผล
ฮะ ไปดูมันกันไหนกันซื้อ
เพราะว่า
เฟซ
เหมือน หมาไอ้ยักษ์กับหมายักษ์กับหมาตัวเดียวกันนะคะทุกคนเพราะว่ายักษ์มันแปลร่างเป็นหมา
เออเดี๋ยวรับของมาพร้อมแล้วนะ 80 บาทหรือ90 บาท
ที่ไปคอยใส่ร้าย คอยเป่าหูชาวบ้าน คอยเป่าหูชาวบ้านเนี่ย
แต่ถ้าเป็นพันไม่ละอย่ารับนะพันกว่า
จู่ๆ
นะ
ถ้าพันกว่าอย่ารับนะเดี๋ยวรับของมาพร้อมเลย
กรรมย้อนค่ะทุกคน
ทำไม
วันนี้หรือพรุ่งนี้มา
กรรมที่คอยใส่ร้ายผู้ชาย
สั่งอะไร
80 บาทหรือ 90บาท
คนหนึ่งอยู่ ที่เขาตั้งใจอยู่มันย้อนกลับ
ลาซาด้า
สั่งอะไร
ลาซาด้า
ภายในเวลาแค่2 ถึง 3 วันเท่านั้น
ลาซาด้า อะไรล่ะ
80บาทหรือ 90 บาท
ตอนนี้ นะคะตอนนี้ยักษ์ตนนั้นเนี่ย
ใบพัดมอเตอร์
ก็อยู่ไม่สุขแล้ว
มอเตอร์ปั๊มน้ำ
จะกินหญ้าอ่ะก็ยังไม่ได้กินค่ะทุกคน
80 บาทหรือ90บาท
อย่าว่าจะกินเนื้อคนเลย
เอาตะของพันกว่ามาอย่ารับนะ
จะกินหญ้าเหมือนที่เคยกินอยู่ ก็ยังไม่ได้กิน ต้องดิ้นรนนะต้องดิ้นรน เคยพักอยู่ภูเขา ภูเขาซึ่งเป็นบ้านของเขาเองนะ ตอนนี้ก็ต้องดิ้นรนแล้ว เพราะว่า ปากตัวเองที่คอยไปใส่ร้ายคนอื่นใส่ร้ายคนอื่นเนี่ย มันทำตัวให้ตัวเองให้ตัวของไอ้ยักษ์ตัวนี้อยู่ไม่สุข ด้วยความละโมบด้วยความละโมบหิว หิวจัดละโมบ ทำให้เขาอยู่กับที่ไม่ได้ มันร้อนรนเหมือนไฟลนก้น
โอเคโอเคครับพี่ครับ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 
อ่า
มามาผสมปูนแล้ว
มาอย่างไทยบ้านนอกบอก อะคุณกนิกาขอบคุณค่ะกนิกาตุ้มหอมอ๋อที่ขายผ้าคามใช่ไหมร้านผ้าคามใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ เขาเรียกว่า กรรมที่เค ยใส่ร้ายคนอื่น มันย้อนกลับมาไวมากทำไมถึงไว เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย ที่เขาตั้งจิตตั้งใจเดินเนี่ยเขาไม่ได้คิดร้ายกับใคร เขาไม่ได้คิดอะไรกับใครเขาก็เดินไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่ใส่ร้ายเขาอ่ะ พอเรื่องที่ใส่ร้ายเขาเนี่ยอย่างยักษ์ตัวนั้นนะที่ใส่ร้าย
ก็เดินทางไหนเดินทางลัดหรือเดินทางตรง
ที่หาทางทุกวิถีทาง
ลัด
ให้ร้ายเขา
ตามทางลัดที่มันไม่ใช่ถนนใหญ่
ผู้ชายคนนั้นนะ ถ้ากรรมมันย้อนกลับมันย้อนกลับแรง
ทางตรง ถ้าเข้าในตัวเมืองก็เดินบายพาส
เพราะว่า อีกคนนึงไม่ได้คิดร้ายอะไร
เราเดินตามเส้นทางที่รถวิ่งเลย
แต่โดนอีกคนนึง
โอ้โหก็ไกลเลย
ใส่ร้ายเต็มที่แต่คนที่เขาไม่ได้
ร้อย
219 โล
คิดร้ายกับใครเลย
ทั้งหมด 219โล
ผลบุญที่เขาทำมันสะท้อนมันย้อนกลับมันก็เลยไว
ถ้าเข้าในเมืองตัวรถติดก็
เห็นว่ามี
หลีกเลี่ยงเดินบายพาส
จดหมายอะไรให้ไปเคลียร์ ให้ไปเคลียร์ตัวเอง สงสัยกลับไปหาครอบครัวแล้วเพราะว่าอยู่บนเขากินหญ้ามานาน ไม่ได้ไม่ได้แล้วจะกินคนก็ไม่ได้กลับไปหาครอบครัว
ต้มทีเดียวมันกินนะ
ก็บอกครอบครัวว่า ทุกคนหนีเร็ว <laughs> ทุกคนหนีเร็วอะไรอย่างเงี้ยหนีไปไหนไม่รู้นะ หนีไปไหนไม่รู้แต่รู้สึกว่าจะได้ซองใหญ่อยู่มันได้ซองใหญ่ ชอบใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเป็นไงสิ่งที่ตัวเองใส่ร้ายป้ายสีเขาอ่ะ ดัน เกิดกับตัวเองซะได้ นะมีอีกเรื่องนึงนะจาก บางคนบอกว่าที่ดาวอังคารใช่ไหมป้าบอกว่าดาวอังคารมันคงจะเต็มแล้วแหละ นะดาวอังคารดาว อะไรนะ คงจะเต็มแล้วแหละ ป้าขอไปดาวอื่นดีกว่า นิทานป้าเรื่องนี้นะสอนว่า ให้ทุกแก่ท่านทุกท่านถึงตัวก็ตามนั่นแหละค่ะทุกคนนิทานแบบ สดๆเลยนะ ก็จะเล่าถึง
สวัสดีค่ะ พอลล่าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้ยำปลากระป๋อง พริกเยอะมากเผ็ด ตำถั่วกินหมดแล้วเผ็ดมาก อันนี้ต้มแซ่บ ต้มแซ่บหมู เดี๋ยวพอลล่าขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะคะชมโฆษณาให้ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ